โรคหัวใจเสี่ยงต่อการเสียชีวิต การรักษาทันเวลาจะช่วยลดความสูญเสียได้ โดยเฉพาะเครื่องมือผ่าตัดที่พร้อม และโรงพยาบาลลำปางภายใต้การดูแลกระทรวงสาธารณสุข ตั้งศูนย์ผ่าตัดโรคหัวใจขึ้น ช่วยเหลือผู้ป่วย ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ผู้ป่วยโรคหัวใจที่นอนรอการผ่าตัดภายในโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง แม้รู้ว่าจะต้องเข้าห้องผ่าตัด แต่ก็ยังดีใจที่ได้ทีมแพทย์ผ่าตัดเป็นทีมแพทย์โรงพยาบาลในพื้นที่ เพราะทำให้สะดวกต่อญาติที่มาเยี่ยม และประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก
เฮาก็ดีใจที่เปิ้นมาตั้งศูนย์ที่อยู่ที่ลำปางบ้านเฮาเนาะเฮาต้องได้ไปที่เชียงใหม่แหมนี่นะเจ้าเพราะมันการค่าใช้จ่ายถึงแม้ว่าเฮาใช้บัตรทองการค่าใช้จ่ายที่ว่าเฮาอยู่กินญาติจะมาหานี่มันก็ลำบากนะเจ้า
โรคหัวใจและหลอดเลือดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตวันละประมาณ 60 คน เฉลี่ยแล้วจังหวัดละไม่เกิน 1 คน ส่วนจังหวัดลำปางมีอัตราการเสียชีวิตวันละ 3 คน สาเหตุเกิดจากในภาคอื่นๆ มีโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขตั้งอยู่ สามารถผ่าตัดช่วยเหลือชีวิตคนไข้ได้ทัน แต่ภาคเหนือยังไม่มี จะมีก็แต่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ที่อยู่ในการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และนับว่าเป็นความโชคดีของผู้ป่วยโรคหัวใจในภาคเหนือ ที่จะมีศูนย์ผ่าตัดโรคหัวใจ อยู่ในความควบคุมดูแลของกระทรวงสาธารณสุขเป็นแห่งแรก ซึ่งที่ผ่านมาเมื่อผู้ป่วยจำเป็นต้องผ่าตัดโรคหัวใจ จะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
รอคิวตั้ง 2 ปีกว่าจะได้ผ่า คนไข้ที่มีอาการเล็กน้อยบางทีก็อาการกำเริบและเสียชีวิตก่อนถึงคิวก็มีนะครับบางคนเนี่ยรู้ว่าตัวเองจะต้องรอ 2 ปีนะครับไม่อยู่รอละฆ่าตัวตายไปก็เยอะนะฮะ
แต่ทั้งนี้การตั้งศูนย์ผ่าตัดโรคหัวใจเป็นการลงทุนที่สูงมาก โดยเฉพาะเครื่องมือผ่าตัดแต่ละชิ้นมีราคาแพง ลำพังอาศัยงบจากภาครัฐอาจไม่เพียงพอ หรือไม่ทันการกับชีวิตคนไข้ที่รอคอยความช่วยเหลือ ดังนั้นสมาชิกโรตารี่ ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม เพื่อมวลมนุษยชาติ จึงได้ทำโครงการสร้างศูนย์ผ่าตัดโรคหัวใจ เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา โรงพยาบาลลำปางถวายในหลวง ตั้งเป้าไว้ว่าจะหารายได้จัดซื้อเครื่องมือผ่าตัดหัวใจ 94 ล้านบาท
เราต้องการเงินซึ่ง ขาดอีกประมาณ 94 ล้านที่จะมาใช้ในการเครื่องมือซื้อเครื่องมือผ่าตัดหัวใจงบประมาณจากหลวงเนี่ยให้แต่ตึกมาเครื่องมือก็ให้มาบางส่วนซึ่งไม่เพียงพอถ้าจะรอก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปีแต่ชีวิตคนไข้เนี่ยตายทุกวัน
เงินจำนวน 94 ล้านบาทนี้เป็นการตั้งใจของสมาชิกโรตารี่ทุกคนที่จะหามาเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจ ทั้งจัดรถโชว์ เชิญพระมาเทศน์จัดคอนเสิร์ต และหลายๆ กิจกรรม เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินจำนวนนี้ในเวลา 5 ปี นอกจากนั้นคนลำปางที่มีอยู่ประมาณ 800,000 คน ยังได้ร่วมบริจาคคนละ 9 บาท เพื่อให้ได้มาซึ่งศูนย์ผ่าตัดโรคหัวใจแห่งนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ศูนย์แห่งนี้ใช่ว่าคนลำปางเท่านั้น ที่จะใช้ประโยชน์เพียงลำพัง ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้
ก็อยากจะฝาก ทุกท่านที่ได้ชมสกู๊ปชิ้นนี้นะครับว่าท่านอย่าคิดว่าโครงการนี้ทำเพื่อคนลำปางเท่านั้น หรือคนในภาคเหนือเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่พื้นที่ไหนในโลกนี้ เรามาทำโครงการนี้ด้วยกันเราจะได้บุญได้กุศลร่วมกัน เปรียบเสมือนว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราแต่ละคนแต่ละที่เนี่ยเปรียบเสมือนแม่น้ำที่ไหลมาจากภูเขาสูงแบบไร้ทิศทางนะครับไม่มีคุณค่าอะไรเลย แต่ถ้าเรามาร่วมแรงร่วมใจมันเหมือนเปรียบเสมือนเรามีทำเขื่อนไว้นะครับน้ำทุกสายก็มารวมกันที่เขื่อนแห่งนี้ แล้วพุ่งเป้าไปยังเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้า แล้วก็จะทำให้เกิดพลังมหาศาลก่อนที่จะปล่อยน้ำนั้นทิ้งนั้นไปเพราะฉะนั้นพวกเราก็เชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้ เรายึดคติว่าเราจะทำงานแข่งกับการเต้นของหัวใจผู้ป่วย
สุวัฒน์ คำหม่อม รุจิพร เตจะ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่รายงาน